สวัสดีครับผม วันนี้เรามาอยู่กับ TSK ซี เอช กันอีกแล้ว วันนี้เราจะมาเล่าประวัติมีมกันนะครับนะวันนี้ไม่มีอะไรมาก เพราะเนื่องจากในเมื่อผมไม่ได้ลงคลิปนาน ผมก็จะลงประวัติมีมของ Metro Man เย้ปรบมือกันหน่อยมาแป๊ะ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 มา วันนี้เราจะมาเล่าประวัติอ่ามีม Metro Man กันนะครับ ไป ผมต้องกล่าวไว้ก่อนว่ามีม Metro Man นั้นทุกคนอาจจะเคยเห็นผ่านทาง TikTok หรือว่า YouTube ทั้งนั้น เพราะว่ามีม Metro Man นั้นมันมาจากอ่าแอนิเมชันเป็นหนังแอนิเมชันเรื่อง Megamind นะครับ เพราะว่าเนื่องจากมันมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่มันทำให้เป็นมีม ก็เลยมันจะมีมีมไวรัลออกมาเป็น Metro Man อย่างอย่างเช่น Metro Man กับเอวาโชอะไรเงี้ยครับแบบใน TikTok อะไรเงี้ยผมก็เลยจะมาเล่าประวัติของ Metro Man แทนนะครับ เพราะว่าเนื่องจากผมก็ชอบ Metro Man ส่วนหนึ่ง แต่ทุกคนก็น่าจะเห็นพวกแบบไอ้นี่กันมานะแบบพวก Metro Man เบ่งอะไรออกมาสักอย่างเนี่ยแหละเดี๋ยวประมาณว่าแบบเออทำอะไรนี่แหละแบบอุ้ยเบ่งกล้ามมาพุ่มเรียบร้อยแม่งมีอะไรร่วงมาไม่รู้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะให้ดูคลิปวิดีโอข้างต้น
Oh, you're the punk I've heard about.
Can have you. Jeez, well that's not how I'd usually separate a bus.
The secret plan!
Shut the fuck up. Appreciate it. Why are you walking like that? Let's just say it's a concealed carry. So, let's see what happens when the predator becomes the pr- Oh, fuck! I wasn't finished, squeaky show!
และตามนั้นที่คุณผู้ชมเห็นเลยครับ เพราะว่ามันเป็นมีมที่เกิดมาในช่วงปี สองพันสิบ ไม่ก็ปี สองพันเก้านี่แหละที่หนังมันออกมานะครับ เพราะว่ามีมพวกนี้มันอยู่มาเป็นสิบสิบปีแล้ว เพราะว่าผมก็เพิ่งมาทำเพราะว่าผมรู้จักมัน แล้วทีนี้ผมก็รู้สึกว่า เออเนี่ยไอ้มีมมันเนี่ยมันน่าสนใจเอามาเล่าดีก็เลยแบบ เออคิดได้ว่า เออ เอาไอ้มีมมันเนี่ยมาทำเป็นประวัติดีกว่า เพราะว่ายังไงเดี๋ยวผมไม่มีคอนเทนต์เนี่ยก็ยังไงผมก็ต้องทำคอนเทนต์อยู่นี่ เดี๋ยวผมจะเล่าประวัติคร่าวๆของเรื่อง Megamind นะครับ ผมไม่อยาก spoil เพราะว่าเนื่องจากทุกคนอาจจะไม่เคยดูหรือว่าอาจจะเคยดูผ่านตามมาบ้าง เพราะว่าอันนี้มันเป็นหนังค่อนข้างที่จะเก่า ผมก็เลยจะค่อนข้างที่จะแบบ active หน่อยไอหนังเรื่องนี้เนี่ยมันเป็น แบบแอนิเมชันในการทำแบบอย่างเช่นมีตัวร้ายสุมหาวายร้ายตัวหนึ่งแล้วก็มี อ่าเหมือนซูเปอร์แมนคนหนึ่งก็คือซูเปอร์ฮีโร่นั่นเอง ซึ่งเมโทรแมนนั้นเขาค่อนข้างจะเบื่อ เมกาไมล์แล้วเมกาไมล์คือคือเมกาไมล์เขาทำมาเป็นสิบสิบปีแล้วแล้วเขาก็ไม่ชอบและทีนี้ อ่าเมกาไมล์ได้วางแผนใหญ่เขาได้ออกมาจากคุกออกมาจากคุกเสร็จเขาก็ได้เล่าประวัติของตัวเองว่าตอนเด็กมาเป็นยังไงอะไรไง จากตอนแรกที่เขาเคยอยากจะเป็นแบบเด็กแบบธรรมดาทั่วไปแต่ส่วนมากอ่าเหมือนพวกเด็กๆที่อยู่โรงเรียนเดียวกับเขาอาจจะไม่รับเขาอะไรอย่างงี้เขาก็เลยแบบค่อนข้างที่แบบว่าแค้นพอแค้นปุ๊บเขาก็จะ เหมือนเหมือนเขาเพิ่งคิดได้ว่าเออถ้ามันมีวะถ้าถ้ามันมีฮีโร่แล้วมันก็จะมีวายร้าย ก็เหมือนหยินกับหยางครับที่ ยังไงมันก็ต้องมีอ่าอันใดอันหนึงเพิ่มต่อขึ้นมาครับเพราะว่าเนื่องจากที่เมกาไมล์เขาได้ฆ่า อ่าจะเรียกฆ่าก็ไม่ได้เพราะว่าเนื่องจากเดี๋ยวผมจะให้ดูตอนหลังว่ามันฆ่าจริงๆหรือไม่อ่ามันก็เรียกเรียกว่าฆ่าไม่ได้แต่ทีนี้คือเมกาไมล์เขาได้วางแผนใหญ่ในการฆ่าเมโทรแมนนั่นเองก็คือเมโทรแมนเมโทรแมนนั้นเขาเขาเขาได้แกล้งว่าเออเนี่ยเขา ตะเขาแกล้งว่าเออเขาแพ้ทองแดงแล้วหลังจากนั้นพอลำแสงพระอาทิตย์ที่ อ่า เมกาไมล์ที่ส่งมาจากพระอาทิตย์นั้นได้ส่งลงมาตรงหอดูดาวของสหรัฐอเมริกา หลังจากนั้นเขาก็ได้แบบ หลังจากนั้นก็มีโครงกระดูกลอยโครงกระดูกโครงกระดูกหนึ่งลอยมาแล้วหลังจากนั้น คือพอเมกาไมล์ก็หมดหนทางแล้วเขาก็แบบอยู่อย่างสงบสุขพออยู่อย่างสงบสุขไปไปมามาหลังจากนั้นก็คือ อ่ามันจะคือผมจะเล่าหลังๆเลยก็คือแบบพอเมโทรแมน จากไปปุ๊บก็ เมกาไมล์เขาก็อยากจะสร้างฮีโร่ใหม่เพื่อมาทำให้เขาเกหายเบื่อ แล้วหลังจากนั้นพอไอฮีโร่ที่มันที่เมกาไมล์นั้นเพิ่งสร้างมาเขามันไปในทางที่ผิดเพราะว่า มันเป็นไททันเองไททันนั้นเป็นคนที่ค่อนข้างเอาแต่ใจแล้วก็ไม่ค่อย อ่าเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กับคนอื่นสักเท่าไหร่เขาก็เลยแบบค่อนข้างที่จะ อ่าทำตัวเป็นคนชั่วแล้วหลังจากนั้นก็คือ เมกาไมล์ก็เลยต้องหาทางกำจัดไททันนั่นเองหลังจากนั้นก็คือล็อกแซนที่เป็นผู้หญิงของเรื่องนี้เป็นนักข่าวก็ได้ อ่าพาเมกาไมล์มา ที่กบดานลับของเมโทรแมนพอถึงปุ๊บเมโทรอ่าเมกาไมล์ก็เจอเมกาไมล์กับ ล็อกแซนก็ได้เจอ อ่าเข้ากับแก้วแก้วน้ำที่มันมีน้ำแข็งแล้วหลังจากนั้นก็มีเมโทรแมนโผล่มาด้านหลังตามที่เห็นในคลิปนะครับแต่อันนี้ผมจะเล่าไม่ตรงกันเพราะว่าเนื่องจากผมจะเล่ายาวหน่อยแต่ในอันนั้นนะผมจะตัดตัดมาลงอีกทีนึงก็คือมันจะเป็นการเล่าประวัติก็คือคืองี้ เขาอยากแบบ เขาอยากจะทำสิ่งที่เขาเคยใฝ่ฝันเพราะว่าเนื่องจากเมโทรแมนอะกับเมกาไมล์เขาสู้กันมานานแล้วก็คือปะมือกันมารู้ผลแล้วว่าเออใครแพ้ใครชนะแบบอะไรเงี้ยแล้วคือเมกาไมล์อะเขาไม่ค่อยไม่ค่อยอยากยอมแพ้เท่าไหร่เพราะว่าเนื่องจากเขาเป็นมหาวายร้ายคนเดียวในเรื่องและหลังจากนั้นก็คือ เขาอะดาวดาวบ้านเขากับดาวเมโทรแมนอะได้แตกพร้อมกันก็คือโดนหลุมดำไปในตามคลิปแหละแต่ผมอาจจะเล่าไม่ตรงกันก็ขออภัยด้วยแต่ทีนี้ก็คือ ในด้วยความที่ว่าเมโทรแมนนั้นอ่ะเขาได้อยู่ที่บ้านที่ร่ำรวยส่วน อ่าเมกาไมล์อยู่ในคุก คุกมหาวายร้าย นั่นแหละ แล้วหลังจากนั้นก็คือเมโทรแมนเขาก็ได้แกล้งแบบแพ้ทองแดงแล้วหลังจากนั้นก็คือเขาก็แบบอยากจะทำแบบสิ่งที่เขาอยากได้อยากอยากทำจริงๆอ่ะแบบ ไม่อยากแบบเป็นฮีโร่แล้วหรืออะไรมันเป็นแค่ประวัติคร่าวๆก็อย่าใส่ใจมากเลยครับเพราะว่าอันนี้มันเป็นแค่คลิปที่สองที่ผมลงนะครับ อ่าแล้วหลังจากนั้นก็ เมโทรแมนเนี่ยเขาเริ่มเบื่อที่จะทำบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับการช่วยเหลือคนแล้วซึ่งเมกาไมล์ก็คือแบบเมกาไมล์ก็คือเบื่อก็ ทำอ่าอ่าสิ่งอะไรบางอย่างที่เราจะไม่ได้มันสารอะไรบางอย่างที่ทำมาจากรังแคของเมโทรแมนผมก็ขำอยู่นะว่ามันทำได้ยังไงก็คือเออมันก็จริงแหละว่าเออเทคโนโลยีมันไม่ได้อะไรมากแต่อย่างไรก็แบบ เออมันก็พอรู้เรื่องแต่อันเนี้ย คือผมก็ไม่เข้าใจอยู่ดีว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงซึ่งพอเกิดไปไปมาๆปุ๊บ เมโทรแมนเขาเริ่มเบื่อ เบื่อเสร็จเขาก็เริ่มที่อยากจะทำอย่างอื่นมากขึ้นพออยากทำอย่างอื่นมากขึ้นเขาก็ เริ่มที่จะแบบ อ่า คิดสองสองจิตสองใจว่า เออจะอยู่ช่วยคนเหมือนเดิมหรือว่าจะ ปลีกตัวไป ทำสิ่งที่ตัวเองใฝ่ฝันมาตลอด อ่ะแล้วหลังจากนั้นคือ เมโทรแมนอ่ะเขา แบบเขาเกิดมาในตระกูลที่ร่ำรวยไม่ได้เหมือนเหมือนเมกาไมล์ที่เมกาไมล์เกิดมายากจนแล้ว ยังอยู่ในคุกแถมเมกาไมล์เขาฉลาดแต่เมโทรแมนเขาทั้งฉลาดทั้งเก่งทั้งทำได้ทุกอย่างซึ่งเขาก็เกิดมา perfect พอเกิดมา perfect ปุ๊บเขาก็ รู้สึกว่าตัวเองอ่ะมัน perfect เกินไปเขาก็เลยอยากจะปลีกตัวออกมาเป็นคนธรรมดาเหมือน คนปกติบ้างแล้วหลังจากนั้นก็คือ ก็ตามที่เห็นแล้วก็คือเขาใช้ super speed ของเขาในการมาทำบางสิ่งมาคิดมาทำอะไรนู่นนี่นั่นของเขาว่าเออเนี่ยเขาอยากจะไปทางไหน แบบเออเขาไม่รู้ว่าจะทำอะไรแล้วเขาก็จิตสองจิตสองใจว่าเออเนี่ยเขาจะอยู่ช่วยคนอื่นต่อหรือว่า จะอยู่ช่วย เออถุยไม่ใช่ จะแบบปลีกตัวออกไปทำบางสิ่งบางอย่างที่ตัวเองอยากทำก็คือสิ่งที่ตัวเองรัก สิ่งที่ตัวเองหวง สิ่งที่ตัวเองหวงแหนอยากใฝ่ฝันอยากเป็นมานานแล้ว ซึ่งเขานั้นก็ได้ทำลงไปจริงๆ เพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะเบื่อเมกาไมล์แล้ว นี่คือประวัติคร่าวๆนะ แล้วหลังจากนั้นเขาก็ได้ฉุกคิดขึ้นมาว่า เออ ถ้าในเมื่อถ้าคนมันไม่มีเขาแล้ว ถ้าเขาไปทำความตามตามความฝันของเขาล่ะ มันจะเป็นยังไง ผลลัพธ์มันจะเป็นยังไง อะไรอย่างเงี้ยครับ เขาก็เลยเลือกตัดสินใจที่จะแกล้งว่าเขาแพ้ทองแดง แล้วก็เลือกที่จะละทิ้งประชาชนที่เขารัก และไปเริ่มความฝันของเขา ในเมื่อเขาอยากให้เมกาไมล์ชนะ เพราะว่าเนื่องจากเมกาไมล์นั้นได้แพ้เข้ามาหลายสิบครั้ง น่าจะเกินน่าจะเกินสิบแล้ว น่าจะหลักร้อยแล้ว เพราะเขาทำอย่างนี้มาเป็นร้อยๆครั้งพันครั้งแล้ว ก็น่าจะรู้ผลนะว่าเขาน่าจะประมาณว่าเขาน่าจะเบื่อแล้ว เขาขี้เกียจแล้ว หรือไม่ก็แบบเหมือนผมอะผมว่าขี้เกียจตัดคลิปลง ก็คือผมอะได้สัญญากับคนคนหนึ่งไว้แล้วว่าเออหนึ่งอาทิตย์นะผมจะลงอ่าสี่คลิปต่อหนึ่งอาทิตย์เหมือนกัน ก็เหมือนเหมือนเมโทรแมนแหละสองจิตสองใจว่าจะทำไง ทีนี้คืออ่าไอเมโทรแมนเนี่ยเขาเกิดไอ้ถุยอันนั้นไอ้นี่เล่าไปหมดแล้วก็คือเมโทรแมนเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะแบบว่าเรียกไงดี คือเขาอยากจะทำความฝันของเขาตั้งนานแล้ว แต่เขาไม่สามารถทำได้เนื่องจากเขาเป็นซูเปอร์ฮีโร่เนื่องเนื่องจากเขามีเมกาไมล์เป็นคู่ปรับแล้วตอนแรกแรกแรกๆเขาก็สนุกแหละ แต่หลังๆอ่ะเขาเริ่มที่จะไม่สนุกแล้วเพราะว่าเนื่องจากเมกาไมล์อ่ะมันทำซ้ำสิ่งเดิมๆกับดักเดิมๆอะไรเดิมๆทำได้ทุกอย่างแบบของที่มันทำได้เดิมๆอ่ะมันทำทุกอย่างส่วนเมโทรแมนเนี่ยเขาก็เริ่มเอือมละแบบเอือมละอาเมกาไมล์แล้วว่าเออมึงทำไปทำไมทำไมเพื่ออะไรมันก็ซ้ำๆเดิมๆเราทำมาเราทำมาเป็นพันครั้งแล้วเมโทรแมนเมโทรแมนเขาก็เลยเลือกที่จะทำสิ่งที่ไม่คาดคิดกับประชาชนของเขาก็คือเขาได้อิสได้อิสระของเขาก็คือไปเอากระดูกมาติดกับผ้าคลุมของเขาแล้วเขาก็ได้มาใช้ชีวิตแบบตามปกติเขานั้นชอบที่จะเล่นเพลงของเขา เขาอยากจะร้องเพลงเขาอยากเป็นนักร้อง ซึ่งตัว เอ็ม ในตรงรูปของเขามันก็ตรงกับคำว่า music พอดี ซึ่งคำว่า music นั้นอ่ามันก็ อืมมันก็คือเพลงนั่นแหละ music อะแต่ คือเมโทรแมนเขาชอบรักในการ เล่นเพลงดีดกีตาร์ร้องเพลงกับทำอะไรนู่นนี่นั่นแต่พอดีเขาทำไม่ได้เนื่องจากคนเขาอาจจะจำหน้าเขาได้แล้วเขาแล้วเขาก็อาจจะได้แบบว่าดราม่าเรื่อง เมโทรแมนหายไปไหนทำอะไร อะไรยังไงแบบนี้ เขาก็เลยเลือกที่จะ แบบว่าเก็บตัวอยู่แต่ใน รังถุยไม่ใช่ในที่กบดานของเขาเขาก็เลยเลือกที่จะไม่ทำเขาก็เลยฝากฝังกับเมกาไมล์ว่าว่าอ่ายังไงมันก็ต้องมี ใครอย่างน้อยมันก็ต้องมีใครลุกขึ้นสู้อย่างน้อยมันหยินมันก็ต้องมีหยางหยางก็ต้องมีหยินนะครับ อ่ะเพราะในเรื่องจริงๆในภาคไทยมันมีพูดกันอย่างนี้แต่ผมเลือกที่จะพูดแบบแหวกแนวอะไรอย่างนี้ก็คือแบบเหมือนว่าเล่าประวัติเฉยๆแบบเล่าประวัติโง่ๆเลย ก็คือแบบ เมโทรแมนเขาก็ ไม่อยากไปแล้วแบบคือเขาทำให้ประชาชนเขาเสียใจไปแล้วเขาก็ทำอะไรไม่ได้เพราะ มัน มันเรียกว่าไงดีอะผมพูดพูดไม่ พูดว่าไงดีวะพูดไม่ออก คิดคิดคำไม่ทัน ก็คือ อ่าเมกาไมล์เขาก็ตัดพ้อไปว่าเออไม่มีเมกาไมล์ถุยไม่ใช่เมกาไมล์ก็ตัดพ้อไปว่าถ้ามันไม่มีเมโทรแมนก็แสดงว่าเขาก็ทำอะไรไม่ได้เพราะว่าเขาเป็นซูเปอร์ไวรัสที่ใช้แต่สมองเขาไม่สามารถใช้กำลังได้เขาก็เลยค่อนข้างเชื่อไปว่า อ่าก็ตัดพ้อไปแหละว่าเออกูทำไม่ได้หรอก มึงทำคนเดียวเลยล็อกล็อกแซนไปมึงเชิญทำคนเดียวเลยเพื่อนไปแล้วหลังจากนั้นเขาก็ มันจะมีตอนท้ายว่าอย่างนี้ว่าอะไรสักอย่างแบบหนึ่งนะครับ คือผมกำลังคิดว่า มันตอนท้ายก็คือล็อกล็อกแซนอ่ะเขาได้ไปติดอยู่ตรงตึก tower ก็คือไอ้ไททันไอ้ไททันอ่ะมันจับตัวไปแล้วหลังจากนั้นก็ไปไว้ตรงตึกสูงๆแบบสูงโยดอะตามตามฉากเลยแบบ นี่หลังจากนั้นเขามันก็ได้ถล่มตึกแล้วหลังจากนั้นเมกาไมล์ก็โผล่ออกมา พอพอเมกาไมล์โผล่ออกมาปุ๊บไอ้ ไททันก็บอกว่า เราไป บนโลกนี้มันไม่มีไวรัสซุปเอ้มันไม่มีซูเปอร์ไวรัสสักคนหรอกนะ แล้วหลังจากนั้น เมกาไมล์ก็บอกว่า มันใช่สิมันมีอยู่คนเดียวแล้วหลังจากนั้น ไอ้ไททันก็บอกว่านั่นใครล่ะแกไปดีตรงไหนล่ะ แล้วหลังจากนั้นเมกาไมล์ก็ลงมา ลงมาจากอ่าหุ่นยนต์ของมันแล้วก็บอกว่าอยู่ที่การเปิดตัวไงล่ะแล้วหลังจากนั้นก็มันได้ส่งโดรนให้ไป อ่าจัดการ ไททันแล้วหลังจากนั้นเมกาไมล์ก็ได้ไปช่วย อ่า จะเรียกว่าดีวะ เมกาไมล์ก็ได้เรียก ได้เรียกที่จะไปช่วยล็อกแซนพอช่วยล็อกแซนเสร็จปุ๊บหลังจากนั้นมัน ก็ อ่าไอไททันอะมันหลุดมาจากหุ่นยนต์ของเมกาไมล์พอดีแล้วหลังจากนั้นมันก็เอาตึกอะเคลี้ยงใส่พอเคลี้ยงใส่ปุ๊บ มัน อ่า ทีเนี้ยเมกาไมล์มันหลบไม่ทัน แต่ล็อกแซนอะ มันโดนเมกาไมล์ช่วยไว้แบบผลักผลักออกไปจากรถมันอะอะไรงี้ ก็คือแบบเอาผลักออกไปจากรถมันปุ๊บ อ่ะ ทีนี้ก็ อ่า ผมขึ้นภาพให้ไม่ได้เพราะว่าเนื่องจากผมไอ้นี่ไม่ทัน ผม อัดไม่ทันเพราะว่าผมขี้เกียจ <laughs> นั่นแหละ ก็หลังจากนั้น ล็อกแซนเขาก็ได้สลบไปพักหนึ่งพอสลบปุ๊บตื่นขึ้นมาเห็นเมกาไมล์แบบอยู่ในภาพเราแรกแล้วหลังจากนั้นก็ไอ้ไททันมันก็มาลงมาแล้วหลังจากนั้นมันก็ ถีบเดี๋ยวผมจะให้ดูวิดีโอไปก่อนนะครับ เพราะเนื่องจากวิดีโอนั้นมันมีอยู่สองวิดีโอที่ผมอัดได้แล้วหลังจากนั้นผมก็ไม่สามารถอัดได้อีกแล้ว เพราะฉะนั้นผมจะให้ดูวิดีโอไปก่อน
Can have you. Jeez, well that's not how I'd usually separate a bus.
The secret plan!
Shut the fuck up. Appreciate it. Why are you walking like that? Let's
สวัสดีคนแปลกหน้า คุณประสบปัญหาในการ ใส่เสื้อใน Roblox หรือไม่ ถ้าคุณประสบปัญหาในการใส่เสื้อใน Roblox ดูไม่เท่ผมขอแนะนำเสื้อ iชา สี่สิบแปด เสื้อรุ่นนี้สามารถหาซื้อได้จาก ตามลิงก์ YouTube เอ้ยไม่ใช่ ทุยไม่ใช่ผมขอโทษครับ สามารถหาซื้อได้จากในช่อง iชา สี่สิบแปด นะครับ เสื้อนี้ราคาแค่ห้าบาทเท่านั้นนะห้าบาทเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมไปซื้อกันด้วยนะครับ ท่านนักผจญภัยเฮ้เฮ้เฮ้
Just say it's a concealed carry. So, let's see what happens when the predator becomes the pr- Oh, fuck! I wasn't finished, squeaky show! Open wide. Now say, uh. Listen to me very closely. You're gonna fly around the planet. A whole lap.
เดี๋ยวก่อนนะคุณผู้ชม เดี๋ยวผมจะมีอะไรให้ ดูตอนหลังนะครับ ผมจะให้ทายว่าเมโทรแมนคนนี้เขากลับมาได้ยังไง ทั้งๆที่เขาทั้งๆที่ผมบอกว่าเขาเลิกไปแล้ว เดี๋ยวมันจะมีตอนท้ายที่จะ ให้ดูนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น ความเป็นมา เขามาได้ยังไง เขากลับมาได้ยังไง ทั้งที่เขาก็บอกเขาเลิกไปแล้ว เพราะฉะนั้น เดี๋ยวมันจะมีแบบ เซอร์ไพรส์ทีหลังนะครับ เพราะฉะนั้นงั้นเราไปดูกันดีกว่า อย่าลืมทายกันด้วยนะครับว่าเป็นใคร
And
ก็ตามที่เห็นแล้วครับ เขาคือเมกาไมล์ใน ของในการทำที่ทำเป็นฮีโร่ของเขานะครับ เพราะว่าเนื่องจากไททันเขาแข็งแกร่งเกินไป แล้วผมก็จะสรุปเนื้อเรื่องตอนท้ายให้ว่า เออไอไททันเนี่ยตอนแรกอ่ะมันกำลังไอ้นี่ยังไม่กำลังสู้กับเมกาไมล์นะดังนั้นเมกาไมล์มันหารถมันเจอแล้วไงมันก็ได้ปืนสลายพลังของเมโทรแมนมาปุ๊บอ่ะหลังจากนั้นมันได้ขึ้นไปบนอากาศปุ๊บอ่ะเสร็จปุ๊บมันโดนโยนไปบนอากาศใช่ไหมมันตกลงมามันก็ได้พูดพามเยอะแบบเยอะมากแบบเยอะจริงๆแบบโคตรเยอะแบบ หืมมึงจะพูดเยอะไปไหนนะหลังจากนั้นพอมันคิดมันฉุกคิดได้มันก็ปืนเอาเอาปืนที่มันประดิษฐ์เองอ่ะมันมายิงตัวเองแล้วพอหลังจากนั้นมันจะเป็นก้อนสี่เหลี่ยมๆใช่ไหมหลังจากนั้นก็แบบ ไอ้นี่ มันก็ อ่าไอ้ก้อนเหลี่ยมๆนั้นที่เป็นตัวมันเองลงน้ำปุ๊บอ่ะพอลงน้ำเสร็จปุ๊บ มันก็ได้ทำการ กลายสภาพเป็นตัวมันเองแล้วมันก็ได้ปืนสลายนะปืนสลายโมเลกุลเหี้ยของมันไม่รู้หลังจากนั้นมันก็ได้ทำการเอาพลังออกจากไอ้ไททันผมไม่จำชื่อไม่ได้ว่าตัวนั้นมันชื่ออะไรผมจะเรียกว่าไททันอะไรหลังจากนั้นมันไททันก็หมดพลังปุ๊บไอ้เมกาไมล์ก็ อ่าได้เป็นฮีโร่คนใหม่ของเมืองแล้วหลังจากนั้นก็ กลายเป็นฮีโร่ขวัญใจของเด็กๆนั่นเองสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ